ดูนะคะเคราตินไฮบริดนะคะก็คือเคราตินตัวนี้ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะเป็น leave-in ก็คือใช้หลังจากที่เราสระผมเสร็จผมอาจารย์ปูเละมาก เละมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อาจารย์ปูอยู่รอดได้เพราะตัวนี้ค่ะมีเคราตินมีเชื่อมแกนผสมอยู่ในนี้ด้วยเชื่อมแกนจะซึมซาบเข้าเส้นผมเราทำให้เส้นผมเราแข็งแรงนะคะเมื่อเส้นผมแข็งแรงเสร็จโดยที่ไม่ต้องล้างออกสาร เคราตินก็จะเคลือบทับเอาไว้แค่เป่าผมก็ตรงแล้วก็ดีทันตาเห็นเหมือนเดิมนะคะโดยที่ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ดูหัวครูนะ นี่ค่ะสภาพเปื่อยนะคะเปื่อยนะคะทุกคนค่ะดูผมอาจารย์ปูนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยอาจารย์ปูแค่ดึงนะคะเนี่ยดึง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 เนี่ย ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมว่าผมอาจารย์ปูขาดแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะพอครูบีบเข้าไปปุ๊บเนี่ยในนี้จะมีส่วนผสมของ เชื่อมแกนนะคะเชื่อมแกนเนี่ยค่ะมันก็จะไหลแบบนี้ค่ะเนี่ยเชื่อมแกนนะคะผสมเชื่อมแกนไปด้วยนะเป็นน้ำใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะมันจะเป็นเมือกๆแบบนี้เนี่ย ใส่แบบนี้ค่ะ ถ้าผมคนเสียหายมากนะคะเสียหายมาก ก็จะใส่เยอะหน่อย